ใส่
เปิดเพลงต่อได้ไหม อัยวาเปิดเพลงต่อให้พ่อหน่อยได้ไหมคะ
ใส่เวกา ใส่เวกาใส่เวกา เราเป็นไฟที่เจอ
เวอร์ เปิดเพลงเลย
เป็นไฟที่เจอ
We got the whole world มังกี้เหรอคะ <laughs> เฮ้ยหนูมาจุ๊บให้พ่อเหรอพ่อถ่ายไม่ทันไหนจุ๊บใหม่สิ <laughs> อัยวาหนูน่ารักจังเลยลูก ทำไมอะคะ <laughs> คนบอกว่าคิดถึงน้องพีแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวน้องพีก็มา ไปไหนลูก หนูจะไปไหน อะ เตะทำไม อัญญา อัญญาเราไม่ใช้ขาลูก ขายเสื้อวันไหน เดี๋ยวเราจะสรุปแล้วนะ ขายประมาณนี้แหละต้นเดือนอะไรเงี้ยปลายเดือนนี้ต้นเดือน พี่ที พีทองคำ พีทองคำ เล่นอะไรอยู่ลูก อยู่กับพี่ธีแล้วกันเงียบๆ ต่ออะไรอยู่อะลูก วิธีนี้คือเขาก็เล่นได้อยู่คนเดียวนะ เล่นตัวต่ออยู่คนเดียว ไม่เบื่อครับ เบื่อ <laughs> ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ
แล้วพ่อเล่นด้วยอ่ะได้ไหม
ได้สิ
ได้เหรอ เล่นอะไรดี เล่นอะไรกันดีลูก
เรียนอันนี้เอง
อะไรครับ
One. ที่จอดลง
ไหนพี่ธีร์ยิงฟันให้พ่อดูหน่อยได้ไหม ยี่ฟันเริ่มขึ้นมาแล้วนะ